โดยในพิธีภาคเช้าเริ่มต้นด้วยคณะสงฆ์และผู้แทนสาธุชน ร่วมกันสวดมนต์ในบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พร้อมทั้งประกอบพิธีกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย และได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อ ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้ประกอบพิธีมุทิตาสักการะ แด่พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโรพระผู้ปราบมาร เนื่องในวาระครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบหก ปี แห่งการเกิดด้วยรูปกายเนื้อ นำโดยพระใบฎีกากิตติ กิตติโก เจ้าอาวาสวัดภาวนาซานดิเอโก ได้เปิดกรวยสักการะผ่านธูปเทียนแพ ส่วนคณะสงฆ์ก็ได้วางพานพุ่มดอกไม้สักการะ หน้ารูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโรพระผู้ปราบมาร จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า และกล่าวคำถวายกองบุญปัญญาบารมี โดยมีกัลยาณมิตรอแมนด้า แมคคลาว เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรปรมาศรีจินดา มิคารี เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะกัลยาณมิตร คณะประธานนำกล่าว ได้น้อมนำจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ ซึ่งในโอกาสนี้พระอาจารย์พรชัย อัคคชโย ได้เมตตาเล่าธรรมะ เรื่องอานิสงส์ของการทบทวนบุญ ว่าเป็นหัวใจสำคัญของการสั่งสมบุญ คือให้ตรึกระลึกนึกถึงบุญทั้งก่อนทำ ขณะทำ และหลังจากทำไปแล้ว อย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะบุญจากการทอดผ้าป่าบริวารกฐินในสัปดาห์ที่ผ่านมา จะยังความปลาบปลื้มใจให้แก่ผู้ที่กระทำยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ